ครูคลับ Upskill Reskill
เปิ๊บปั๊บเป็นญาติไดโนเสาร์พันธุ์เทอราโนดอนที่ร่าเริงแจ่มใส เขาเป็นที่รักของพ่อแม่น้องสาวน้องชาย
Upskill Reskill เป็นเรื่องของการตั้งคำถาม 6 ระดับสำหรับเด็กปฐมวัยที่คุณครูสามารถปลูกความรู้คู่คุณธรรมจากนิทานคุณธรรมที่นำมาสอนเด็กๆได้ครับ 1. คำถามความจำเป็นเรื่องของสมองที่จำเรื่องราวที่ได้ฟัง ดู รับรู้ และเรียนรู้ เช่น เด็กๆเห็นสัตว์ตัวไหนบ้างในเรื่อง 2. คำถามความเข้าใจเป็นการจับใจความนิทานที่เด็กแปลความจากกระบวนการคิดของเขา เช่น ทำไมเด็กๆต้องปิดปากเวลาหาว 3. คำถามการนำไปใช้ การนำสิ่งที่เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ครูถามว่าถ้าเด็กๆไม่ต้องการให้แมลงเข้าไปในปาก ต้องทำอย่างไรเวลาหาว 4. คำถามการวิเคราะห์ เด็กสามารถคิดแยกแยะได้ เช่น หากยายเช้าหาวไม่ปิดปากจะเกิดอะไรขึ้น 5. คำถามการสังเคราะห์ การนำความรู้มาประมวลแล้วเกิดเป็นความคิดใหม่ๆ เช่น ถ้าเพื่อนๆหาวไม่ปิดปาก เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น 6. คำถามการประเมิน ให้เด็กๆประเมินจากสถานการณ์จริงว่าดีหรือไม่ ดีอย่างไร เช่น ถ้าเราหาวไม่ปิดปาก มันจะดีหรือไม่อย่างไร ช่วงอายุ 3-6 ขวบนับว่าเป็นวัยทองสำหรับเด็กที่เปิดรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆ หากเราป้อนข้อมูลที่ถูกต้องและกระตุ้นคำถามให้เด็กฝึกคิด เด็กๆจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ คิดวิเคราะห์ แยกแยะ ให้คมชัดขึ้นครับ